ทำไมหนังสือที่มีคุณภาพต้องมีราคาสูง ด้วยเหตุนี้จึงมีการจัดตั้งโครงการดีๆที่ชื่อว่า Pratham Book Pratham Book ก่อตั้งขึ้นในพ.ศ. 2547 จัดพิมพ์หนังสือคุณภาพราคาไม่แพงสำหรับเด็ก เพื่อส่งเสริมการอ่านของอินเดีย นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ต้นฉบับมากกว่า 200 เรื่องใน 10 ภาษาถิ่นอินเดีย จะเหนือใต้ออกตกอยู่ที่ไหนก็อ่านได้ ซึ่งสามารถเข้าถึงเด็กกว่า 14 ล้านคน จุดเริ่มต้นมาจากคุณแมทฮอฟและคุณฟาริดา
ที่ได้ก่อตั้ง Pratham ในมุมไบ ประเทศอินเดีย ในฐานะองค์กรพัฒนาเอกชน และเป็นโรงเรียนอนุบาลแก่เด็ก ๆ ในสลัมของเมืองที่ใหญ่ที่สุดของอินเดีย
ต่อยอดจาก Pratham Book คือ Read India ซึ่งเปิดตัวในพ.ศ. 2550 เพื่อพัฒนาห้องสมุดชุมชนและศูนย์ทรัพยากร ซึ่งเป็นความร่วมมือกับชุมชนในชนบททั่วประเทศอินเดีย รวมถึงพัฒนาการอ่าน การเขียน และคณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กอายุ 6-14 ปี โดยจะอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของครู เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาสาสมัคร และบุคลากรที่ผ่านการอบรมจาก Pratham เพราะปัญหามีไว้แก้ มาร่วมแก้ปัญหาทางการศึกษาไปด้วยกัน